ถ้าจะกล่าวถึงวิถีชีวิตแล้ว ในกรุงเทพของเราประกอบไปด้วยหลายชนชาติ ศาสนา และวัฒนธรรมที่อาศัยอยู่รวมกัน แต่ที่น่าสนใจเป็นพิเศษนั่นก็คือ ไชน่าทาวน์ หรือเยาวราช เยาวราช ถนนสายประวัติศาสตร์ที่อยู่คู่คนไทยมามากกว่าร้อยปี ตลอดความยาวกว่าหนึ่งกิโลเมตรของถนนสายนี้ เต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าสนใจมากมาย แม้แต่ห้างใต้ฟ้า ห้างสรรพสินค้าแห่งแรกของประเทศไทย ก็เกิดขึ้นในถนนสายนี้เช่นกัน การเดินทางเข้าสู่ถนนสายมังกรนั้น เราสามารถเดินทางมาได้หลายวิธี แต่พวกเราเลือกเดินทางโดยเรือ ตลอดสองข้างทางเต็มไปด้วยวิถีชีวิตมากมาย ทั้งวิถีชีวิตชาวบ้าน หรือแม้แต่คนสัญจรเส้นทางนี้เป็นประจำ ขณะนั่งเรือชั่วไม่กี่อึดใจ พวกเราก็ลงกันที่ท่าเรือโบ๊เบ๊ แล้วต่อด้วยรถตุ๊กๆ หรือที่ชาวต่างชาติเรียกกันว่า สกายแล็บไทย โดยเริ่มต้นที่วัดมังกร วัดเล่งเน่ยยี่ ซึ่งมาจากภาษาจีนแต้จิ๋ว เล่ง แปลว่ามังกร เน่ย แปลว่าดอกบัว ยี่ แปลว่าวัด แต่ชื่ออย่างเป็นทางการคือ วัดมังกรมังคลาวาส ซึ่งพระราชทานนามมาจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า วัดมังกร มีลักษณะสถาปัตยกรรมเป็นแบบทางจีนตอนใต้ของสกุลช่างแต้จิ๋ว โดยวางแปลนตามแบบวัดหลวงคือ มีวัดวิหารท้าวจตุโลกบาลเป็นวิหารแรก ตรงกลางเป็นพระอุโบสถ ข้างหลังพระอุโบสถเป็นวิหารเทพเจ้า การสร้างใช้ไม้และอิฐเป็นวัตถุสำคัญ แต่ที่วัดนี้มีชื่อเสียงอีกด้านคือ การแก้ปีชงกับเทพเจ้าคุ้มครองดวงชะตา หรือไท้ส่วยเอี๊ยะ ต่อจากนั้นเราก็มาเยือนยังตลาดเก่า ซึ่งเป็นที่ที่สื่อให้เห็นถึงวิถีชีวิตของชาวจีน ที่นิยมการค้าขายเป็นอย่างมาก สินค้าที่ขายในตลาดเก่านั้น ล้วนแล้วแต่เป็นสินค้าที่มีสรรพคุณทางยาของจีนทั้งนั้น และจุดหมายต่อไปของเราก็คือ วงเวียนโอเดียน วงเวียนโอเดียนเป็นสถานที่แรกๆที่พอพูดถึงเยาวราชแล้ว จะต้องนึกถึง ซึ่งในงานตรุษจีนเยาวราชประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงวัฒนธรรมสาธารณรัฐประชาชนจีน ได้ถวายแพะหยกขาวสามตัว ซึ่งสื่อถึงความโชคดี ความรุ่งเรือง และความสำเร็จ แกะสลักบนหินหยกก้อนเดียวกันเรียกว่าซ่านหยางไท่ไท่ ซ่านแปลว่าสาม หยางแปลว่าแพะ ไท่ไท่แปลว่าสิริมงคลร่มเย็น น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในวโรกาสพระชนมายุครบ หกสิบ พรรษา และงานตรุษจีนเยาวราชประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยซุ้มประตูวงเวียนโอเดียนนี้ ชาวจีนเชื่อว่าทุกๆปีจะต้องมาขอพรให้มีความเจริญรุ่งเรือง โดยใต้ซุ้มประตูโอเดียนนั้นจะมีแผ่นกระเบื้องสีทองเพื่อเป็นจุดยืนอธิษฐาน พอดวงอาทิตย์เริ่มที่จะลับขอบฟ้า นั่นก็หมายถึงเวลาของถนนสายอาหาร ที่พวกเราตั้งตาคอย จะมีอะไรกันบ้างนั้น มาชมกันได้เลยค่ะ